เทียนดับก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวภูผาจะเป่าทีหลัง <laughs> ภูผาเป่าหน่อยลูกเร็ว ขอให้มีความสุขความสมหวังทุกอย่างเด้อภูผา ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้การ และแล้ว นาที อันมงคลเลิกก็มาถึงนะครับ อ่าใจเย็นๆไหมครับ นาที ที่ระทึกนาทีที่เร้าใจ ก็มาถึง พอดิบพอดีนะครับผม กำลังจะเริ่มนะครับ ทำทะแรมทำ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  one two call Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. โอ้ดูสาวสวยกับหนุ่มหล่อของเรานะ To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Day to you. เอามงคลน้อย มาลิง Happy birthday to you. เทียนดับก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวภูผาจะเป่าทีหลัง <laughs> ภูผาเป่าหน่อยลูกเร็ว ขอให้มีความสุขความสมหวังทุกอย่างเด้อภูผา ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้การงานหลั่งไหลเข้ามานะครับผม สาธุสาธุสาธุเด้อทั้งคณะและก็ทีมงานนะครับ วันนี้นะครับมีท่านใดบ้างที่ เข้ามาร่วมงานเดี๋ยวควันหลายจะแจ้งให้ทราบนะครับผม เชือกแรกเลยก็ลูกพายมงคลน้อยเชือกที่สองก็แม่ขันเงินเชือกที่สามพลายน้ำแตงเชือกที่สี่ก็มีพระเอกของเราพลายภูผานะครับ เชือกที่ห้าพังแม็กกี้เชือกที่หกน้องบัวตองเชือกที่เจ็ด แม่สีนวลเชือกที่แปดแม่คำหมื่นเชือกที่เก้า พังพี่ดาวเชือกที่สิบ ไผ่แสน คุณแสนล้านนะครับผม เชือกที่สิบเอ็ด ก็ขุนทอง เชือกที่สิบสองเป็นขุนเงินนะครับผม นี่ มาด้วยกันสิบ สองเชือกนะครับ นี่ครับ Happy Birthday งานวันเกิดของพายภูผา แล้วภูผากินเป็นหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ โอ้โห กินเค้กวันเกิดด้วยพายภูผาสุดหล่อกินได้ทุกอย่างโอ้โห สุดยอดจริงๆนี่ ขอให้สุขีสุขขังอายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกหลาเด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปนะครับ อ้าว ตอนนี้พายภูผาก็ได้กินเค้กไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็น อ่าการ โอ้ยแม่ขันแม่ขันใจเย็นๆแม่ขันใจเย็นสักครู่สักครู่สักครู่ แม่ขันของเราหิวกล้วยตรงหน้าแล้วนะครับตอนนี้ให้คุณแม่นะครับ แม่ควานเม่นนะครับมาผูกข้อต่อแขนให้นะครับ ให้พายภูผาจงมีความสุขความเจริญนะครับ เอาจัดเลย มาแล้วนะครับเป่าเค้กแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของน้องๆช้างของเราบ้างครับ นี่มาแล้วนะครับมากินแล้วนะครับเริ่ม เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับ เริ่มกันแล้วนะครับ โอ้โหสามขุนพี่น้องสามขุนของเรามาอยู่ที่นี่นะ นี่วันนี้ ของกินเต็มเพียบนะครับ วันนี้สามขุนของเราก็มาด้วย มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานวันเกิด ของ พายภูผานะครับผม ว้า สุดยอด นี่แหละครับคือความ ยินดีความปลาบปลื้มใจนะครับที่น้องๆช้างของเรามาร่วม ในการ ในงาน วันเกิดของพายภูผาพังมวี่ของเรานะฮะ นี่ ในทีมงานของเราก็มาทุกๆเชือกเลยนะครับผม แต่เอ๊ะแต่เอ๊ะ อ้าว วันนี้ก็มีนิมิตหมายที่ดีนะครับผมที่เราได้มาร่วมงานวันเกิดของ พายภูผานะครับผม นี่ฮะ ก็มีแขกเหลือมาเต็มบ้านพายภูผาหมดเลยนะครับ ดูครับ นี่ลูกมงคลน้อยครับ Happy Birthday ภูผานะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ วันนี้อยู่ในชุดทรงองค์เครื่องโอ้โหอย่างกับพระอินทร์เลยนะฮะ คักขนาดนะครับ วันนี้มอบความรัก ทุกๆอย่างทุกๆคนเลยนะฮะ มอบความรักให้นะครับกับ พลายภูผาในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยืนกินอย่างสบายใจเลยนะครับผม โอ้ มาช่วยงานวันเกิดไม่ได้มาช่วยแล้วครับมากินงานวันเกิดนะ <laughs> สุดยอดประเทศไทยนะครับผม แซ่บบักย่างขนาดนี่ อาหารการกินเต็มโต๊ะนี่ โอ้ยสาวสวยของเฮาไหม ดูดูครับผมสาวสวยของเราวันนี้มีลูกโป่งมาด้วยนะเขียนปากทาคิ้วโอ้โห อย่างสวยงามเลยนะครับ วันนี้มอบหมายหน้าที่ให้กับ อ่าควานสินะครับผมน้องสินะครับ วันนี้ให้น้องสิขึ้นนะครับผม ก็ไม่เคยขึ้นช้างสักครั้งนะครับผมคุณพ่อก็เคยมีช้างแต่ก่อนโบราณโบราณนะครับแต่ว่าขายออกไปแล้วนะครับน้องสิก็ ยังรักช้างเหมือนเดิมนะครับก็สงสัยจะเป็นแบบ ว่านะครับผมบรรพบุรุษของเราเคยมีเนาะน้องก็เลยมีจิตใจรักช้างก็เลย มาอ่า มากิน อ่ามาเลี้ยงน้องช้างนะครับผม มานั่งมาเลี้ยงช้างนะครับมีความผูกพันกับช้างมากๆนะครับ ดูหน้าตาของแม่ขันนะครับโอ้โหสุดยอดจริงนะฮะ ทาปากอุ้ยดูครับการเขียวนะครับโอ้ยน่ารักโกมู <laughs> ทาปากเหมือนนกแก้วเลยนะ โอ้ยทาปากแดงคักแท้นอสาวสวยของเฮาครับผม สุดยอด Happy Birthday ภูผานะครับ นี่ครับภูผาเป็นวันนี้ให้ควานก๊อฟนะครับให้ควานก๊อฟนะครับเป็นคนนั่งฮะ Happy Birthday เด้อนี่ใครภูผานะครับ Happy Birthday ภูผานะครับ แม่ขันมาในงานนี้นะครับไม่ได้มาฟรีนะครับมากินอย่างเดียว นี่มาเพื่อกิน <laughs> โอ้ยคักขนาด มาแล้วบ่ได้ขาดทุนนะครับผม พังขันเงินของเรามาไม่ได้ขาดทุนนะครับ มากินอย่างเดียวนะครับกับลูกพายนะโอ้โห คักขนาดเด้อ เอ๊ดูไปแล้วนะครับ ลูกพายของเรานี่ตัวจะโตกว่าแม่แล้วนะ ดูครับ รูปหล่อของเรา เอส บี ดี ภูผาแม่ขันก็ นี่ มาใน คราบนางงามจักรวาลเลยทีเดียวนะครับ ว้าปัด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 สิงโต เบิ่งครับมีแต่เชือกสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับผม นี่ครับ แต่งองค์ทรงเครื่องให้น้องๆของเฮาทุกๆเชือกนะฮะ ปาดมางานนี้บ่ผิดหวังครับผม มางานนี้ไม่ผิดหวังนะครับ แม่ขันเงินกับลูกพายของเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้กินเยอะนะครับ มาเพื่อกินนะครับ ไม่ได้มาเพื่ออะไรนะครับ ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมเพื่อแจ้งเตือนในช่องของเราเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับควันหลายก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อน รอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม